ต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับสาวกิ๊ฟดราภดานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นนางร้ายหน้าสวยนะคะที่ความรัก happy มากเลยนะคะนั่นก็คือหวานใจของคุณบูมกิตก้องนั่นเองคุณผู้ชม ล่าสุดออกมาเปิดใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข่าวดีว่าจะมี plan ยังไงตอนไหนนะคะเขามีฤกษ์มียามกันด้วยคบกันมานานมากด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวไปฟังจากเขากันค่ะ
ก็จริงๆเราคุยกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า ปีนี้มันไม่มีฤกษ์อ่ะใช่ค่ะปลายปีที่แล้วแต่ว่าวันไม่ได้แล้วก็เลยจะมาดูปีนี้เมื่อต้นปีมันก็ยังไม่ได้อีกอะค่ะใช่ค่ะก็ต้องรอดูต้นปีว่ามันมีฤกษ์ไหมถ้ามีฤกษ์ก็น่าจะได้ สักทีค่ะ <laughs> จริงๆงานที่คุยกันไว้อะค่ะอาจจะไม่ได้จัดเป็นแบบงานเลี้ยงอย่างนั้นนะคะเพราะตอนนี้เป็นช่วงแบบสถานการณ์โควิดอะค่ะคิดว่าอาจจะจัดแค่ภายในมีแค่คุณพ่อคุณแม่ของสองฝ่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะไรจะต้องปรับกันมากแล้วอะค่ะเพราะว่าก็ทำความรู้จักกันมา10จะ10ปีแล้วเนาะใช่ค่ะก็ค่อนข้างโอเคไม่ค่อยทะเลาะกันอะไรเท่าไหร่ก็มีแต่จะว่าจะวางแผนอนาคตยังไงให้มันมั่นคงไปเรื่อยๆขยายธุรกิจอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลูกเหรอคะคิดว่าไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าจริงๆ คิดว่าด้วยยุคสังคมแบบเนี้ยด้วยเราไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงเขาได้ดีแค่ไหนด้วยส่วนหนึ่งอะนะคะพี่บุ๋มชอบเด็กค่ะกิ๊บไม่ชอบเด็ก <laughs> ไม่ชอบเด็กแบบเบบีอะค่ะถ้าวิ่งได้โอเค ก็ความจริงมันต้องคุยกันทั้งคู่นะคะแต่เหมือนว่าถ้าเราอยากไม่อยากมีแล้วเขาอยากมีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปด้วยกันลำบากแต่ว่าก็คุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะจนในที่สุดเขาก็บอกว่าไม่มีก็ไม่มี
นะคือต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ปีนี้ยังไม่มีฤกษ์แต่งเดี๋ยวรอไปดูฤกษ์กันใหม่ปีหน้าละกันนะคะ แต่ว่าแต่งแน่นอนเพราะว่าคบกันมานานกว่า 10 ปีเลยทีเดียวนะคะแต่คุณกิฟก็พูดถึงเรื่องของการมีลูกบอกว่าตัวเองยังไม่อยากมีลูกน่าจะไม่มี
ค่ะ
แต่ก็ต้องไปคุยกันนะคะรอดูอีกทีละกันเพราะว่าคู่นี้ก็เป็นคู่รักที่แบบเป็นคู่รักมาราธอนนะ
อืม ค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
นะฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะมาก